สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดใหม่ประเดิมงานการจัดการเลือกตั้งวันแรกวันนี้เต็มไปด้วยความทุลักทุเลอย่างยิ่งนะครับการรับสมัครสสบัญชีรายชื่อที่เริ่มขึ้นในวันนี้เป็นวันแรกที่อาคารกีฬาเวทสองนะครับภายในศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงในวันนี้ซึ่งเป็นสถานที่รับสมัครนั้นก็ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมกปปสนั้นก็เข้ามาปิดล้อมนะครับสถานที่รับสมัครทั้งหกประตูนะครับจนไม่สามารถที่ทำให้พรรคการเมืองและผู้สมัครนั้นเข้าไปสมัครได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันนี้ก็เลยแก้ปัญหาโดยการให้พรรคที่มาในวันนี้ก็มีการมาแจ้งความจำนงไว้ก่อนนะครับก็มีพรรคที่มาแจ้งความจำนงภายในอาคารเวทสองวันนี้เก้าพรรคนะครับและก็ไปแจ้งความจำนงไว้ที่สน.ดินแดงเขตดินแดงสน.ดินแดงนั้นอีกยี่สิบห้าพรรคนะครับรวมแล้วเป็นสามสิบสี่พรรคที่มาแจ้งความจำนงไว้นะครับซึ่งการเลือกตั้งวันนี้ก็เรียกว่าไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าเป็นเพียงการแจ้งความจำนงไว้เท่านั้นกกต.ก็จะกำหนดวันในวันพรุ่งนี้นะครับในการที่จะมาตรวจสอบเอกสารรวมทั้งจะมีการจับสลากนะครับหมายเลขพรรคและก็ผู้สมัครกันต่อไปในวันพรุ่งนี้แต่ว่าไม่ได้กำหนดสถานที่นะครับว่าจะเป็นสถานที่ใด แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังเกิดข้อกังวลเหมือนกันนะครับการรับสมัครที่เริ่มขึ้นในวันนี้ที่เต็มไปด้วยความโกลาหลและทุลักทุเลนั้นสุดท้ายแล้วจะทำให้การดำเนินการการเลือกตั้งครั้งนี้จะราบรื่นแค่ไหนจะมีการเลื่อนไปได้อีกหรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับรวมทั้งการเริ่มต้นในวันนี้ถ้ามีปัญหาขลุกขลักแบบนี้จะมีความชอบธรรมในแง่ของข้อกฎหมายอะไรหรือไม่นะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับอาจารย์โคทมอริยานะครับอาจารย์เป็นอดีตกกต.รุ่นแรกนะครับปี สี่สิบ ถึงปี สี่สิบสี่ นะครับและอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำของสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษาของมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ การรับสมัครสสบัญชีรายชื่อในวันนี้ที่เต็มไปด้วยความทุลักทุเลนั้นสุดท้ายแล้วจะมีข้อกฎหมายอะไรที่จะเป็นปัญหาหรือไม่นะครับและการรับสมัครในวันนี้จะทำให้การจัดการเลือกตั้งจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นตามมาหรืออย่างไรนะครับอาจารย์โคทมอาริยาวันนี้เป็นแขกรับเชิญที่จะพูดคุยกันครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากอาจารย์ที่ร่วมรายการนะอาจารย์
ยินดีครับ
อาจารย์ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นมีปัญหาขลุกขลักแบบนี้แล้วแล้วก็เป็นแค่การแจ้งความจำนงไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมครับในแง่ของกระบวนการการจัดการ
ครับ ก็ยังอยู่ในกรอบเวลาที่วางไว้นะครับ
ครับเรื่องเวลาไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับอันที่สองก็คือว่า
ครับ
ผมเดาใจกกต.เขานะครับว่า ถ้ายังไม่พร้อมเพรียงกันเนี่ย หรือเอกสารประกอบการสมัครอาจจะไม่เรียบร้อย
ครับ
ถ้าจับฉลากเลยเนี่ย เดี๋ยวฟันหลอ ก็หมายความว่าเขาอยากจะได้เบอร์ต้นๆแล้วก็เรียงกันไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
อ๋อ ครับครับ
นี่ถ้าสมมติว่าจับฉลากไปแล้วเนี่ยมีพรรคหนึ่ง ไม่พร้อม
อืม
เอกสารไม่
ครับ
สมบูรณ์ อาจจะ ไม่สามารถรับสมัครได้
ครับ
เบอร์นั้นก็จะว่างไป
อืม
นะครับแล้วถ้าเบอร์ว่างไปเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาว่าใครเผลอไปกาเข้าก็จะเป็นบัตรเสียทันทีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้รอบคอบก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับ
เออใช่ครับ อืมครับครับทีนี้ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีการจับสลากนะฮะตรวจเอกสารอะไรทั้งหมดแล้วก็
ครับ
ถ้าเกิดว่ายังไม่
คิดว่าควรจะตรวจตั้งแต่คืนนี้แล้วนะ
อ๋อตรวจเอกสารน่าจะเสร็จคืนนี้แล้วนะ
ก็ก็น่าจะตรวจดูบ้างนะครับหรือดูเอกสารมันครบไม่ครบยังไงนะครับจะได้เร็วขึ้นครับ
อ๋อ จะได้เร็วขึ้นอ่าครับ เพราะงั้นก็คือพรุ่งนี้ก็คือจับสลากอย่างเดียวน่าจะเป็นหลักใหญ่ๆ
หลักคือกับฉลากครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการไปปิดล้อมอีกแล้วครับเราจะขยับได้อีกไหมฮะหรือว่าพรุ่งนี้จะเป็น deadline ถ้าไม่ได้พรุ่งนี้
อ๋อ คงไม่มี deadline อย่างนั้นนะฮะ
ไม่มีกำหนดใช่ไหมฮะแต่ต้องทำภายในยี่สิบเจ็ดจะยังไงก็ตามอยู่ในยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้
ครับครับ ครับแต่อันที่จริงกกต.ก็สามารถขยายออกไปก็ได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อได้แหละฮะแต่จะกระทบกับวันเลือกตั้ง
ครับ ได้ครับได้
แบ่งเขตไหมฮะสสแบบแบ่งเขตไหม
แบบ การรับสมัครแบบแบ่งเขตนะครับ
อ่าการการรับสมัครจะกระทบไหมฮะ
ก็อาจจะกระทบในแง่นี้ที่ว่า เราให้เบอร์นะครับ ของพรรคใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วแบ่งเขตเนี่ยก็น่าจะได้เบอร์เดียวกัน
อ่า
นะครับ
ครับถึงงั้นการการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตก็จะไม่กระทบถ้าจะเลื่อนไป
เออคืออย่างนี้สมมติว่า ไม่มีปัญหามากนะฮะคือพรรค
ครับ
ที่ได้เบอร์ท้ายๆเนี่ย เออ เวลาไปสมัครแบบแบ่งเขตเนี่ย
ครับ
ถ้ายังไม่ให้เบอร์เขาเพราะเขามาถ้ามันมีเวลาเหลื่อมกันใช่ไหมครับ
อ่า อ่าครับ
ก็พรรคที่มาสมัคร ก็ยังไม่ได้เบอร์ ลูกพรรคไปสมัคร แบ่งเขต
อ่า
ก็ยังไม่ได้เบอร์เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาหลักครับ
อืม
ปัญหาหลักขณะนี้ก็คือการจัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อย
อืม
และเที่ยงธรรมครับ
ครับแต่นี่ถ้าเกิดเริ่มต้นแบบนี้แล้วเนี่ยจะต้องมีคนร้องแน่ๆว่าไม่เที่ยงธรรม มันก็จะเสี่ยงสำหรับการที่ไปร้องกันอีกต่อในอนาคต
คือ คืออย่างนี้ครับ
ครับ
โชคดีส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ว่า ถ้าเป็นเรื่องทำนองนี้เนี่ย รัฐธรรมนูญให้อำนาจหน้าที่แก่กกต.
ครับ
นะครับถือเป็นเด็ดขาด นะครับ ก็ ในเมื่อกกต.เป็นผู้ดำเนินการนะครับ ร้องก็ได้แต่กกต.จะรับมาพิจารณา ไม่ใช่ไปร้องที่ศาลนะครับอันนี้เคยมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่สมัยผมเป็นกกต.ยกเว้นนะครับ เรื่อง ในแง่ของศาลปกครองอย่างเช่นการปกครองไม่เที่ยงธรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปโยกย้ายพนักงาน ไม่โปร่งใสหรืออะไรอันนี้ร้องศาลปกครองได้แต่ถ้าเป็นการวินิจฉัยเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรม
ครับ
ให้เป็นวินิจฉัยของกกต.ถือเป็นที่สิ้นสุดครับ
ครับแต่ที่ผ่านมาในปีสี่เก้าไหมครับที่กกต.ได้มีการไปร้องศาลว่าการหันคูหาเลือกตั้งออกมาแล้วทำให้การเลือกตั้งทั้งหมดเป็นโมฆะอันนั้นน่ะ
ครับ
อันนั้นมัน
เพราะว่าเขาไปตีความว่าขัดรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าการเลือกตั้งนะครับต้องเป็นไป
ศาล
เป็นคะแนนลับ นะครับ
อ๋อ
ก็ไปตีความว่าหันคูหาอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ทำให้เสียความลับนะก็สุดแท้แต่ท่านจะพิจารณานะครับ
อืม ครับอืมแต่ทีนี้ถ้ากรณีมีมีคนตั้งข้อสังเกตว่าการไปแจ้งความจำนงไว้ที่สน.ดินแดงเนี่ย
ครับ
อันนี้มันก็อาจจะไม่เป็นไปตาม พระราชกฤษฎีกาจากการเลือกตั้งเพราะว่าจะต้องเลือกตั้งในสถานที่ที่พระราชกฤษฎีกากำหนดหรือลงในราชกิจจานุเบกษาหรือเปล่า
โอ้ ไม่ไม่ไม่ ไม่เกี่ยวนะสถานที่
อันนี้อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหา
สถานที่ที่จะรับสมัครนี่ไม่ได้มีในราชกิจจาอยู่แล้วนะครับ
อ๋อก็คือไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายใช่ไหมครับ
ครับ ผมคิดว่าไม่มีครับ
อืมอืมทีนี้ถ้าเกิดว่าอาจารย์คิดว่าถ้าเกิดยังคงจัดการเลือกตั้งไปในรูปแบบนี้เนี่ย มันสุดท้ายแล้วมันจะเสียเปล่าไหมครับสุดท้ายแล้วมันก็จะไปสู่การ
อันนี้
ฟ้องร้องว่าการเลือกตั้งไม่เที่ยงธรรมด้วยประเด็นต่างๆมากมาย
ไม่ ไม่ยังไม่ทราบนะฮะเหตุยังไม่เกิดครับคุณจอมครับ
ครับ อืม ทีนี้ถ้าอย่างนั้นให้ให้กกต.ดำเนินการการเลือกตั้งอย่างไรในภาวะที่มันไม่ปกติแบบนี้ครับ แนะนำอย่างไรครับ
ก็ ผมก็อยากจะ เสนอกกต.นะครับว่ากกต.อาจจะทำหน้าที่คล้ายๆกับคนกลางซึ่งก็เป็นคนกลางอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการเป็นกกต.เนี่ยมีคุณสมบัติว่ามีความเป็นกลางนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ซื่อสัตย์สุจริตและเป็นกลางเป็นที่ประจักษ์นะครับเพราะน่าจะเข้าข่ายตรงนี้นะครับอย่างน้อยก็ตามข้อความที่เขียนในรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ ครับ
ถ้าถือว่าเป็นกลางนะครับ ซึ่งคนกลางเหล่านี้เนี่ย ก็เลือกโดย ผู้พิพากษาและหัวหน้าพรรค
ครับ
รัฐบาลและหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนะครับ ทุกคนก็เป็นคณะกรรมการสรรหาก็เลือกกันมาห้าคน
ครับ
ถ้ามีความเป็นกลางเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่ จะทำหน้าที่คนกลาง โดยเชิญผู้เกี่ยวข้องมาคุยกันนะครับถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
อืม
นะครับ
ตตอนนี้ยังคุยกันทันไหมครับ
คุยกันเวลาไหนก็ทันเวลานั้นแหละครับ
อ๋อครับ
เวลาไหนก็ใช่เลยครับ
อืม
ครับ
ครับ
เว้นแต่ว่าไม่อยากคุยก็มักจะบอกว่าเลยเวลาคุยไปแล้วทั้งที่ไม่เคยคุยกันเลย
ครับ
นะครับ
อ่าทีนี้คนที่จะมาคุยนี่จะเฉพาะผู้ที่มาลงสมัครอย่างเดียวพรรคที่มาลงสมัครอย่างเดียว
มันมันก็ไม่มันก็ไม่แก้มันก็ไม่แก้สมการใช่ไหมฮะ
กปปสต้องมาคุยด้วยไหมครับ อ่าก็ต้องเอากปปสมาด้วย
ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็กปปสใช่ไหมครับที่เชิญคนมาร่วมชุมนุมกันวันนี้ที่
ครับ อ่าครับ
สนามกีฬา
ครับ
ที่เป็นที่รับสมัครครับ
ครับ
เพราะก็ต้องกกสก็กปปสก็
ต้องมาคุย
น่าจะมาคุยแม้กระทั่งนปชก็เหมือนกันนะฮะก็ควรจะมาคุยเพราะ
แต่ถ้าเกิดว่าก็ อ่าฮะ ครับ
เราคุยกันโต๊ะโต๊ะไม่ต้องใหญ่นะไม่ต้องเอามวลชนมาด้วยนะครับเอาเฉพาะบุคคลที่เป็นผู้นำขององค์กรต่างๆรวมทั้งพรรคการเมืองรวมทั้งพรรคที่สำคัญนะครับ
อืม ครับ ครับ
ที่ประกาศว่าไม่ลงสมัครเนี่ย คือพรรคประชาธิปัตย์ก็ควรจะเชิญมาด้วยครับ
คุยคุยเพื่อที่จะให้ ให้ดำเนินการเลือกตั้งไปได้ด้วยความราบรื่นเหรอฮะหรือยังไง
ครับคือขอความร่วมมือนะครับ
ครับ
เพราะจำกันได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ในจังหวัดภาคใต้บางจังหวัดนะครับ
ครับ
เวลาไปดำเนินการเลือกตั้งระดับเขตเนี่ย หรือการหาเสียงระดับเขตเนี่ยก็ ไม่ค่อยจะสงบเรียบร้อยเท่าที่ควร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกก็น่าจะคุยกันแต่เนิ่นๆครับ
ครับ อ๋อครับเพราะงั้นไอ้เรื่องของการคุยยังไม่สายใช่ไหมถึงแม้ว่าจะ
ไม่สายครับ
เริ่มวันแรกไปแล้วแบบนี้ครับ
ครับครับ
บางคนก็อาจจะบอกว่าไม่เป็นหน้าที่ของกกตจะไปคุยเดี๋ยวก็ขาดความเป็นธรรมขาดความเป็นกลางหรือเปล่า
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิครับก็เขาก็เป็นกลางอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า
สองจะเป็นกลางไม่เป็นกลางก็ต้องดูที่การกระทำต่อไปถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะอย่าเพิ่งไปตีความว่าเป็นกลางแล้วทำอะไรไม่ได้
อืม
เป็นกลางก็ทำหน้าที่แบบกลางๆได้นะครับแล้วถามว่าเกี่ยวข้องกับกกตไหม
ครับ เออเป็นหน้าที่ไหมเป็นเกี่ยวเกี่ยวใช่ไหมฮะ
ผมว่าเกี่ยวเนี่ยเอ้า เขาก็มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อย
เรียบร้อยอ่า
สุจริตและเที่ยงธรรมถูกไหมครับ
อ่า
เอ่อถ้าหากว่ามีการปิดล้อมสถานที่รับสมัคร เอ่อตอนนี้ก็
อืม
เฉพาะส่วนกลางนะครับ
ครับ
ต่อไปตามเขตเลือกตั้งต่างๆ
อ่า
เอ้า มันก็จะ
อ่า
เกิดความไม่เรียบร้อยหรือเปล่าใช่ไหมครับขาดตกบกพร่องแล้วเดี๋ยวจะมาต่อว่าต่อขานกกตอีกกกตก็
ครับ อืม
น่าจะทำความเข้าใจได้
ครับครับแค่แค่แค่มีกกตบางท่านออกมา แสดงความห่วงใยว่าเอ๊ะ
ครับ
ควรจะคุยกันก่อนไหม เออไม่มั่นใจว่าจะเลือกตั้งได้ยังถูกวิจารณ์จะแหลกลานเลยอาจารย์
คือตอนนี้ไม่มีใครไม่ถูกวิจารณ์นะครับก็ขอให้ทุกฝ่ายมีความอดทนอดกลั้นนะครับน้อมรับคำวิจารณ์บ้างผมเองก็ถูกวิจารณ์หนักเหมือนกันครับ
ครับ อืม ครับแต่ว่าเพื่อให้เกิดการจัดการเลือกตั้งไปด้วยความเรียบร้อยกกตต้องทำหน้าที่ในการทำความเข้าใจกับทุกกลุ่มได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ แล้วถ้าหากว่ากลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับหรือรวมทั้งพรรคการเมืองเนี่ยอยากจะคุยกันในเรื่องการคลี่คลายความขัดแย้ง
ครับ
และนอกเหนือจากการจัดการเลือกตั้งให้ เรียบร้อยและเที่ยงธรรมเนี่ยความจริงกกตก็อาจจะช่วยได้ด้วยถ้ากกตยอมเปลืองตัวหน่อยนะครับ
<laughs> เสี่ยงจะต้องถูกวิจารณ์หนักเข้าไปอีกไหมฮะ
แต่ถ้า แต่แต่ถ้ากลัวถูกวิจารณ์ฝ่ายเดียวนะครับก็ผนึกกำลังกับ องค์กรอื่นๆเนี่ยผมอยากจะเรียนถามว่าองค์กรสื่อวันนี้ก็กระทบนิดหน่อยนะครับ
อืม ครับ ใช่ครับ
จะมาช่วยเป็นคนกลางอีกสักส่วนหนึ่งได้ไหมตัวแทนองค์กรสื่อก็บอก
สังคม
อ๋อนี่ไงสื่อเราก็ทำหน้าที่เป็นกลางตามวิชาชีพถูกไหมครับเออ
อ่าอาจจะเป็นเหตุผลนี้
ก็มามามาคำว่าเป็นคนกลางนี่ไม่ใช่คนวินิจฉัยนะครับไม่ใช่กรรมการตัดสินมวยนะครับ
ครับ ครับ
คนกลางที่ก็จัดเวที ให้
อ๋อ
คู่ขัดแย้งเขาคุยกันนะครับ
ครับ
เท่านั้นเองครับเพราะขณะนี้นะครับความจริงผมก็พยายามทำความเข้าใจกับกปปสนะครับ
อืม
ลุงกำนันก็เหนื่อยมากนะครับประชาชนที่ออกมาก็จำนวนมากแล้วก็เหน็ดเหนื่อยกันเขามีความมุ่งมั่น
ครับ อ่าฮะ
เราก็ต้องพยายามจินตนาการว่าเอ๊ะคนกลุ่มเหล่านี้จำนวนมากเนี่ยนะครับ
ครับ
เขามีเจตนาอะไรซึ่งผมก็เดาว่าเจตนาของเขาเนี่ย
ให้
หลักและทีเดียวก็คือเรื่องความสุจริต
เลื่อนการเลือกตั้ง อ่าใช่ฮะ
เรื่องการคือเขาอาจจะถึงจุดหนึ่งที่เห็นว่า ระบบการเมืองของเราเนี่ยมีการ ทุจริตประพฤติมิชอบ
ครับ
มากนี่เป็นการรับรู้นะฮะนี่ผมพยายามจะสะท้อนมุมมองของกปปส
อืม ครับ ครับ
มีการ โกงเงินต่างๆนานาของงบประมาณนะครับทีละโตๆนะครับ
อืม
ทำให้รู้สึกว่า รั่วไหลบ้างนะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้น ก็จะต้อง แก้เรื่องนี้
ครับ
หนึ่งในหลายๆเรื่องนะฮะคือแก้เรื่องนี้
อืม
จึงพูดถึงเรื่องปฏิรูปไงครับแต่เขาก็กลัวว่า
ครับ
เออถ้าเอากลุ่มเดียวกันเนี่ยที่มีอำนาจเนี่ยมาแก้มันจะแก้ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เกรงว่า กลุ่มมีอำนาจนี่คือพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้ามันจะมาเป็นแกนนำในการปฏิรูปคงไม่สำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมีความประสงค์อีกเหมือนกันว่า
ครับ
ให้มีรัฐบาลกลางบ้าง
อืม
ให้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเพราะว่าถ้าเลือกตั้งไปแล้วเดี๋ยวอำนาจก็กลับไปที่
อืม
พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็จะไม่ยอมปล่อยอำนาจ
ครับ
คนจะต้องพยายามคิด
อืม
นะครับในส่วนของกปปส
ครับ
แล้วก็ เชิญชวนกปปสเนี่ยนะครับว่า
ครับ
ท่านมีข้อเสนออะไรที่เป็นรูปธรรมที่พอทำได้ไหม
อืมครับ
แล้วก็ไปตามวิถีรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้คือการคุยกัน
ครับครับ เอ่อซึ่งซึ่งหน้าที่นี้คือกกตทำได้กกตทำได้ไหม
เออ อันนี้เฉียดเฉียดนะครับ
อ่า
หมายความว่าใครก็ตามทำหน้าที่คนกลางได้
อ่า ครับ
ในฐานะผู้อำนวยความสะดวกนะครับคนกลางอำนวยความสะดวกได้
อืมอืม ครับ
เงื่อนไขเดียวครับ ทุกๆฝ่ายยอมรับเท่านั้นเองเพราะว่าคนกลางไม่ได้ไปบอกว่าทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิ
อ่าใช่ครับครับ ครับ
มันเป็นข้อตกลงตรงนะครับระหว่าง
อืม
เรียกว่าภาคีความขัดแย้งครับ
ครับครับที่ถ้าเกิดว่าจะคุยกันก่อนถึงแม้ว่าอาจจะให้กกตมีส่วนร่วมได้ด้วยในการที่จะให้มีการคุยกันหลายๆฝ่ายเนี่ยแต่ถ้าเกิดฝ่ายกปปสยืนยันอย่างเดียวว่าจะต้องไม่มีการเลือกตั้งจะต้องเว้นวรรคการเลือกตั้งไว้ปีครึ่ง หรือหกสิบวันอะไรประมาณนี้อันนี้ก็
ครับ
ก็สามารถทำได้เหรอฮะถ้าเกิดข้อได้เรื่องนี้
คือเขาเรียกร้องได้แต่ว่าปัญหาอยู่อย่างนี้ครับผมก็คิดว่า
ครับ
ขอร้องกันนะครับว่าทำอะไรเนี่ยให้อยู่ใน วิถีประชาธิปไตย
ครับ
ให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ
อืม
อย่าเพิ่งตีความรัฐธรรมนูญ เกิน กรอบหรือเกินที่เขียนไว้เพราะถ้าออกนอกกรอบนอกจากสิ่งที่เราเขียนไว้เนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้ไปทางไหนนะฮะ
อืมครับ
จะพากันไปทางไหนไม่รู้เพราะว่ายกเว้นเรื่องนั้นยกเว้นเรื่องนี้ดึงให้สู่สุญญากาศเพื่อที่จะทำอะไร
ครับ
นอกเหนือจากที่เขียนไว้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้
ครับ
มันคงไม่ได้นะครับ
อ่าครับ
ทีนี้หน้าที่ของฝ่าย สื่อก็ดี หน้าที่ของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
ครับ
นะครับว่าจะออกนอกกรอบนี่นะครับ
ครับ
ก็ต้องคุยกับกปปส
อืม
อันที่จริงผมจำได้หลายครั้งหลายคราวและแม้กระทั่งคราวนี้นะครับที่คุณอภิสิทธิ์บอกไม่ส่งผู้สมัคร
ครับ
คุณอภิสิทธิ์ก็ยังพูดนะครับว่าเรายังเดินตาม รัฐธรรมนูญ
อ่า
นะครับไม่ออกนอกกรอบแน่ๆ
ครับ
ที่คุณอภิสิทธิ์ก็น่าจะคุยกับกปปสได้ใช่ไหมครับว่าสิ่งที่กปปสเสนอเนี่ย
อืมครับ อืม
ดูเหมือนจะออกนอกกรอบนะ
ครับครับทีนี้ถ้าเกิดว่าการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไป
ครับ
แล้วก็ให้รัฐบาลรักษาการอยู่
ครับ ครับ
อันนี้ถือว่าไม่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 อยู่ไม่ไม่นอกกรอบรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับ ถามว่าเราอยากให้ รัฐบาลชุดนี้ ออกไปถูกไหมครับเขาก็เรียกร้องอยู่ตลอดเวลา
ครับ ฮะใช่ฮะ
ถ้าคุณเลื่อนไปเรื่อยๆหกเดือนสิบสองเดือนอะไรที่ว่ากันไว้เนี่ยนะครับแล้วก็ให้รัฐบาลชุดนี้รักษาการมันขัดกันเองไหมครับ
อ่า ก็ออกไป อ่า
เเพราะถ้าคุณ
ครับ
ให้เกิดการเลือกตั้งวันที่สองกุมภานะครับ
อืม
แล้วผมยังเสนอสูตรว่า ถ้าประชาธิปัตย์เปลี่ยนใจลงสมัครนะครับประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับมีโอกาสมากที่จะตั้งรัฐบาลสูตรของผมง่ายนิดเดียวครับคุณจอมครับ
ครับ อืม
ก็ให้มวลมหาประชาชนนะครับ สร้างพลังมหาศาลของประชาชน เราคัดค้านการเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ไปกากบาทช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนน
อืม
แต่ถ้าใคร สนับสนุนประชาธิปัตย์ก็กาบัตรเลือกพรรคประชาธิปัตย์ในบัญชีรายชื่อ
อืม ครับ
แล้วก็เอาสองคะแนนเนี่ยนะครับ อาจจะหักลบนิดหน่อยก็คือคะแนนก่อนก่อนนี้
ครับ
มีคะแนนโนโหวตเนี่ยนะครับ ที่ไม่เลือกพรรคใดเลย
ครับ
แม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์นะครับในสมัยการเลือกตั้งปีสี่สิบ
อืม
สี่สี่อะไรเนี่ย
ครับครับ
เอาคะแนนนี้หักออกไปก่อนถือว่าพวกนี้ไม่ได้แสดงเจตจำนงชัดเจนว่าคัดค้านเพื่อไทย
อืม ครับ ครับ
มีประมาณโดยเฉลี่ย หกแสนเก้าหมื่น คะแนน
ครับ
ก็เอาคะแนนโนโหวตที่มากกว่า หกแสนเก้าหมื่น บวกกับคะแนนพรรคประชาธิปัตย์ในบัญชีรายชื่อ
อืม ครับ
ถือเป็นคะแนนคัดค้านเป็นเสียงสวรรค์ของประชาชนคัดค้านเพื่อไทย
อืม อืม
ถ้าบัญชีรายชื่อเพื่อไทยสู้เขาไม่ได้นะครับ ก็ต้องเปิดโอกาสให้พรรคอื่นจัดตั้งรัฐบาลไม่ดีกว่าเลยครับอย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์มีโอกาสสู้ได้นะครับเพราะว่าประชาธิปัตย์บอกส่วนหนึ่งฉันอยากจะสู้แต่ลังเลใจว่าเอ๊ะ
อืมครับเมื่อกี้ ครับ อืมเมื่อกี้ อ่าใช่ ครับ
กำนันสุเทพพาคนไปตั้งเยอะเดี๋ยวฉันจะไม่มีคะแนนพอจัดตั้งรัฐบาล
อ่าครับ
เอามารวมกันเลยครับสองคะแนน
อืม เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าโอกาสของประชาธิปัตย์ยังมีอยู่
ถ้าเขาเปลี่ยนใจ
ถ้าดูจาก ถ้าเขาเปลี่ยนใจจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดฟังจากเสียงที่มาร่วมชุมนุมกปปสเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่พอใจประชาธิปัตย์บ้างเนี่ยแต่เขาก็บอกว่าสุดท้ายเขาก็เลือกประชาธิปัตย์กันอยู่ไม่น้อยโอกาสประชาธิปัตย์มีแต่อาจารย์คิดว่าทำไมประชาธิปัตย์ถึงยกถึงบอยคอต
ไม่ไม่ครับ คราวนี้เนี่ยผมเอาคะแนนที่ยังคงไม่เลือกนะครับไปบวกให้เป็น
ใช่ฮะ อ่า ครับ
คะแนนเพิ่มให้ประชาธิปัตย์ด้วย
อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าได้คะแนนนิยมทั้งประเทศ
ครับ
เหนือกว่าเพื่อไทยนะครับก็ต้องมาคุยกันลงสัตยาบันว่า
อืม อืม
เมื่อคุณ ไม่ได้คะแนนนิยมแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับ คืออย่างนี้ครับคุณจอมครับการลงคะแนนเนี่ยมันเป็นเครื่องวัดที่ดี
อืม อืม
สมมติว่าคุณจอมเอามือไปจุ่มน้ำอุ่น
ครับ
เอาโทษติดน้ำร้อน
ครับ
แล้วต่อมาจุ่มน้ำอุ่น มันรู้สึกยังไงครับ
ครับ
ต้องรู้สึกว่าเย็นใช่ไหมฮะ
อืม
จากร้อนมาอุ่น
ครับ
ก็รู้สึกเย็น
ครับ
จากเย็นไปอุ่น
อืม
ก็จะรู้สึกร้อน อ่างเดียวกันเนี่ยนะครับ แล้วแต่ว่าเรารู้สึกยังไง
อ่าครับครับ
แล้ววิธีแบ่งว่ามันร้อนหรืออุ่นหรือมันเย็นทำยังไงครับต้องเอาเทอร์โมมิเตอร์หรือประหลอดวัดใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ฮะฮะ
เหมือนกันละครับ มหาประชาชนบอกฉันมามากกว่า
เลือกตั้ง อืม
นปชบอกฉันก็เยอะเหมือนกัน
อืมครับ
นะครับทำไมไม่ให้ประชาชนตัดสินอย่างแบบเครื่องมือวัดที่เที่ยงธรรมเลยนะครับ
ครับครับ
หนึ่งคนหนึ่งเสียงแล้วรู้เลยว่าเสียงมากกว่ากันหนึ่งเสียงหรือร้อยเสียงหรือหรือพันเสียงหรือแสนเสียง
ครับ อาจารย์คิดว่ายังมีความหวังอยู่ฮะว่าสุดท้ายประชาธิปัตย์จะลงสมัคร
น้อยมากครับ
น้อยมากใช่ไหมอืม
ครับแต่ถึงกระนั้นนะครับสมมุติว่าประชาธิปัตย์ไม่ลงสมัครอย่าลืมนะครับคุณจอมการไปเลือกตั้งถือเป็นหน้าที่นะครับ
อืม
ประชาธิปัตย์ก็บอกตลอดเวลาว่า
ครับ
เดินตามรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับก็ต้องสนับสนุนให้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์คนสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ไปเลือกตั้ง
อืม ครับ
แล้วจะไปกาให้ใครครับ
อืม
ก็ไม่มีประชาธิปัตย์ให้เลือกก็ต้องโนโหวต
อ่าครับ
ถ้าโนโหวตเหมือนกันฮะ
มากมาก
ถ้าโนโหวตเกินบัญชีรายชื่อเพื่อไทยเพื่อไทยให้สัญญาประชาคมได้ไหมครับว่าให้สัญญาเอ่อเอ่อ
อืม อืม ครับ
ตอบประชาชนได้ไหมว่า จะสละสิทธิ์การจัดตั้ง
อืมครับ
รัฐบาล
ครับอันนี้มันเป็น
คราวนี้เข้าเข้าทางใช่ไหมฮะที่กี้ที่บอกว่าการเรียกร้องของกปปสเนี่ย
ฮะ ครับ
เขาไม่ไว้ใจเนี่ยนะฮะไม่ไว้ใจชุดนี้ที่จะเป็นรัฐบาลใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
คราวนี้ก็หาทางทำให้มันถูกต้องสิครับ
ครับครับแต่ว่าแนวทางนี้ประชาธิปัตย์คงไม่ไม่เลือกแล้วเพราะว่า
ไม่ไม่ใช่ครับ
กปปสเองก็คงจะเดินหน้าล้มการเลือกตั้งต่ออยู่ดี
ก็ก็ล้มการเลือกตั้งนี่
ครับ
ไม่อยากจะพูดนะครับ <laughs> ให้ดูกฎหมายให้ดีนะครับ
ครับ
เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายครับ
อาจารย์อาจารย์คิดว่าอย่างอย่างกรณีวันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยกปปส ถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งไหมฮะ
คือ ผมไม่อยากจะไปสรุปถึงขนาดนั้นนะครับเพราะมันมีกระบวนการพิสูจน์
ครับ อืม
อยู่แล้วนะครับ
อืม
คือถ้าอ่านตามตัวอักษรเร็วๆเนี่ย คัดค้านได้แต่ขัดขวางผิดครับ
อ่าอันนี้ก็ถือเป็นการขัดขวาง
นะครับ อันนี้ต้องให้ผู้ตัดสินนะครับผมยังไม่
ครับ
ขอโทษผิดกับชื่อรายการของคุณจอมนะ <laughs> ยังไม่ฟันธงเพราะว่าผมไม่มีหน้าที่ฟันนะครับแต่ผมเพียงแต่เ,
ครับ อ่าครับ
เรียนให้ทราบนะครับว่า
ครับ
มีคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นวันเลือกตั้งเรา คัดค้านโดยการฉีกบัตรอันนี้ก็พูดตลอดเวลานะครับว่าการฉีกบัตรก็
อืม ครับ ก็ผิดเหมือนกันอ่าครับ
ผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับ อย่างนี้เป็นต้นทีนี้ตะกี้ผมพูดว่าโอกาสน้อยที่พรรคประชาธิปัตย์จะเปลี่ยนใจแต่
ครับ อืม จะลงอ่า
ถึงพรรคประชาธิปัตย์ไม่เปลี่ยนใจก็สามารถรณรงค์ร่วมกับกปปสให้ไปกากบาทในช่องไม่ ประสงค์ลงคะแนนโนโหวตได้
No vote อืม
และถ้าคะแนนตรงนี้มากๆจริงๆนะครับพรรคเพื่อไทยก็ขาดความชอบธรรมที่จะเป็น
ครับ อืม
ผู้จัดตั้งรัฐบาลเหมือนเดิมครับ
อืมครับ อาจารย์ถ้าเกิดว่ากกตชุดใหม่เนี่ยเกิด ฟ้อง ในข้อหาขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
กปปสเนี่ย ควรจะควรจะฟ้องไหมครับกกต หรือว่า
เอ๊ะ
ไม่งั้นจะนำไปสู่ความขัดแย้ง
คุณคุณคุณ คุณจอมชอบให้ผมพูดแทนอยู่เรื่อย <laughs> ผมไม่ก้าวล่วงวิจารณญาณของกกตดีกว่าครับ
อ่า ขึ้นอยู่กับกกตว่าจะตัดสินยังไงใช่ไหมฮะครับ
ครับครับ และอันที่จริงเนี่ยมันมีสองส่วนนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือกกตเนี่ยโดยหลักๆจะทำคดีเลือกตั้ง นะครับ
อืม
คดีเลือกตั้งนะครับการทุจริตการซื้อเสียงแต่ว่า
ครับ
คดีที่เขียนอยู่ในกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยที่มีโทษอาญานะครับ
ครับ
กกตแจ้งได้แต่
อืม
เจ้าพนักงานก็สามารถดำเนินการได้อยู่แล้วครับ
ครับครับสรุปอาจารย์คิดว่าถ้าเกิดมีปัญหาแบบนี้กกตจะต้องเดินหน้าต่อเพื่อมีการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์นี้แน่นอนนะฮะ
คือจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหา อยากจะให้ทุกคนทำตามหน้าที่
ครับ
อย่างพอเหมาะพอสมครับ
อืมแต่ว่าเลือกตั้งก็ก็ต้องมีต่อไป
ก็ตราบใดที่ยังมีพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งนะครับ
อืม ครับ
และสอดคล้องกับกฎหมายและรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้
ครับ
ก็ไม่น่าจะมีเหตุใดนะครับที่จะไปทำนอกเหนือจากนี้ครับ
อืมแต่ถ้าเกิดว่าการหาเสียงการจัดการเลือกตั้งเต็มไปด้วยความโกลาหล บางพื้นที่พรรคเพื่อไทยลงไปสมัครลงไปหาเสียงไม่ได้อย่างนี้เนี่ยก็จะยิ่ง
คือถ้าเป็นบางพื้นที่บางเขตเลือกตั้งบางหน่วยเลือกตั้งนะครับ
ครับ
มีความไม่เรียบร้อย เป็นธรรมดาครับที่สามารถเลื่อนการเลือกตั้ง
อ๋อ เรื่อง
เฉพาะหน่วยเฉพาะเขตนั้นได้นะครับ
เฉพาะหน่วย แต่เลื่อนทั้งหมดไม่ได้
เอาเรื่องทั้งหมดมันเหตุมันไม่เกิดทั้งหมดนี่ฮะ
<laughs> ครับ
คุณจอมจะแช่งเหรอครับว่าประมาณ เก้าหมื่น หน่วยเลือกตั้งเนี่ยมันจะไม่เรียบร้อยสัก
มี มันมีคนที่พยายามแช่งอยู่อะผมก็เลยถามเอาคำถามนั้นมาถามอาจารย์
สักนิดเดียว
<laughs> แต่ว่าจะต้องว่าตามกฎหมายนี้ก็คือตราบใดที่เป็นพระราชกฤษฎีกาแล้ว
ก็ว่ากันไปตามหน้าที่นะครับของแต่ละฝ่ายแต่ละบุคคลครับ
ครับ
กปปสก็คิดว่าเขากำลังทำหน้าที่กู้ชาติอยู่
อืม
นะครับเพียงแต่ขอร้องนิดนึงนะครับว่ากู้ชาติแล้วอย่าทำให้เอ่อเรื่องมันออกนอกกรอบรัฐธรรมนูญนะครับเท่านั้นเองครับ
อืมครับ ครับอาจารย์ครับขอบคุณมากที่ร่วมรายการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับอาจารย์โคทมอาริยาผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ